ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ เรื่องจริงเรื่องแรกในค่ำคืนนี้นะคะ ทีมงานได้เดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพราะได้ยินมาว่าที่นั่นมีวัดป่าแห่งหนึ่ง ได้มีการนำร่างของผู้อุทิศร่างกายหลังความตาย หรืออาจารย์ใหญ่กว่า 10 ร่างนำมาบรรจุโลงแก้ว และจัดวางไว้ในศาลา เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง ความจริงที่ว่านี้คืออะไร เหตุใดวัดจึงต้องเก็บร่างของอาจารย์ใหญ่ไว้ ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
อันความตาย ชายนารีหนีไม่พ้น ถึงมีจนก็ต้องตาย กลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้าง ห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้า ช้าหรือเร็ว ปลงอสุภะ วัดป่ามัชฌิมาวาสตั้งอยู่ที่บ้านดงเมือง ตำบลลำพาน อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอันเงียบสงบเรียบง่าย ภายในวัดมีพื้นที่กว้างขวาง ร่มครึ้มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์ และที่สำคัญวัดป่าแห่งนี้เปิดโอกาสให้ปุถุชนได้เข้ามาวิปัสสนากรรมฐานใกล้ชิดกับร่างอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ครับคือด้านหลังผมนี่คือศาลาที่มีอาจารย์ใหญ่อยู่ข้างใน
ใช่ใช่
มีชื่อเป็นทางการไหมครับว่า
เราเรียกว่าเป็นศาลาอัศวินวิจิตรนะครับก็เป็นของคือนามสกุลของผู้บริจาคในการสร้างมา
จริงๆเดิมทีแล้วอาจารย์ใหญ่ถูกไว้ที่นี่ตั้งแต่แรกเลยป่ะครับ
ไม่อาจารย์ใหญ่จะไว้อีกศาลาหนึ่งแต่ก่อนเป็นอาคารไม้เก่าๆแล้วก็พอดี
ครับ
วัดจะทำคลินิกสร้างคลินิกสำหรับบริการประชาชนแถวนี้เราก็เลยย้ายครูใหญ่มาในศาลาที่เราก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่น
ด้านในนี้อนุญาตให้คนทั่วไปเข้า
ก็อนุญาตครับเปิดแล้วเปิดให้คนเข้าได้ดูได้ตลอด
ทั้งกลางวัน
กลางคืน
และกลางคืนผมพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวกูบอกไปเปิดไฟให้ก่อนนะ
ได้ครับ
ครูใหญ่ หรืออาจารย์ใหญ่ก็คือศพของผู้อุทิศร่างกายเอาไว้หลังความตาย ที่เตรียมไว้เพื่อการศึกษาทางกายวิภาคศาสตร์และวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งร่างอาจารย์ใหญ่ที่วางเรียงรายเหล่านี้ ทางวัดได้รับความอนุเคราะห์จากภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งทางวัดได้ทำเรื่องขอยืมมาเพื่อให้พระภิกษุได้พิจารณาอสุภกรรมฐาน
เป็นครูใหญ่แรกๆที่มาที่วัดเป็นชุดแรกๆกัน
ขออนุญาตนะครับ คือถ้าดูเผินๆเนี่ยคนอาจจะคิดว่าเป็นหุ่น
ใช่เหมือนบางคนว่าเป็นพลาสติกหรือเปล่าเป็นของปลอมหรือเปล่าแต่นี่เป็นของจริงๆทั้งหมด
แต่ การคงสภาพแบบนี้นะครับคือต้องทำยังไงครับ
คือก็มีทางคณะ ภาควิชาการวิภาคศาสตร์ท่านจะดองน้ำยามาให้ อันนี้ถ้าจะไว้อย่างนี้เลยไม่เอากลับไปเรียนก็จะใส่น้ำยาตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าจะต้องเอากลับไปเรียนก็จะมีน้ำยาตัวหนึ่งเพิ่มเพื่อให้เนื้อยังคงสภาพนิ่มอยู่เพื่อให้นักศึกษาแพทย์กลับไปเรียนได้ ถ้าไม่ได้เอาไปเรียนก็จะไม่ต้องใส่น้ำยาส่วนผสมที่มีส่วนผสมพิเศษเพื่อให้เนื้อนิ่ม นั่นเอง
จุดเริ่มต้นของการนำร่างอาจารย์ใหญ่มาไว้ที่วัดมาจากที่หลวงปู่เมืองผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้มีดำริที่จะทำห้องกรรมฐานให้พระภิกษุ ได้พิจารณาอสุภกรรมฐานจึงได้ติดต่อไปยังภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อให้พิจารณา
ภาควิชาการวิภาคศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย
ครับผม
เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อหลวงพ่อเคยปรารภว่าอยากได้ครูใหญ่มาไว้ที่วัดเพื่อการพิจารณาอสุภกรรมฐานเพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าก็เลยประชุมศึกษากันว่า
ครับ
สามารถเอาออกมาได้ไหมโดยไม่ผิดกฎหมายไม่อะไรไหม
อืมครับ
ก็เลยเป็นการยืม
อือฮึ
ที่เอามาว่ามาไว้ที่วัด
อือฮึ
แล้ว6 เดือนเราก็จะเปลี่ยนกลับไปคืนมาให้เขา
อืมหมายถึงว่าคืออาจารย์ใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไปเลย
ก็ส่วนหนึ่งถ้าเขาบริจาคไว้ให้เลยก็จะอยู่ตลอดไป
ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะ ต้องคืนให้เขาไปให้ศึกษาแพทย์เรียนแล้วก็จะเปลี่ยนท่านใหม่มาแทน
ทุกๆ 6 เดือน เจ้าหน้าที่จะนำร่างอาจารย์ใหญ่กลับไปรับพระราชทานเพลิงศพที่จังหวัดขอนแก่น แล้วจะนำอาจารย์ใหญ่ชุดใหม่มาไว้แทนที่ชุดเก่า สับเปลี่ยนหมุนเวียนเช่นนี้เรื่อยไป
เจตนาที่ท่านเอามาไว้ที่เนี่ยตั้งใจเอาไว้ทำอะไร
จริงๆเนี่ยมาให้ปลงอสุภกรรมฐานสำหรับพระภิกษุ
ครับผม
ช่วงแรกๆนะ
ครับผม
ก็จะเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นพระภิกษุพิจารณา เพราะว่าบางทางญาติโยมอาจจะไม่ชิน
ครับ
กับการที่จะมีศพมาตั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็จะเป็นห้องต่างหากเป็นอาคารหลังเก่า แล้วหลังๆก็พอ
อืม
รู้สึกว่ามีคนความสนใจหรือเพราะก็ถือว่าเราเปิดโอกาสให้ทุกคนที่มีสนใจด้านธรรมะด้านนี้เข้ามาดูได้
อืม
ก็พอรู้จักกันมากขึ้นก็คนก็นิยมกันมาก็มาดู ก็อาจเป็นของแปลกที่ไม่เคยเห็น
แล้ว คนบริเวณวัดเขาไม่กลัวเหรอครับเขาไม่คิดว่าแบบ
ก็ วัดก็เป็นที่รักษา ศพอะไรอยู่แล้วปกติชาวบ้านเขาก็
ครับ
ไม่ได้ขัดขืนอะไรเพียงว่าอาจจะ
อืม
ใหม่ๆอาจจะแปลกใจนิดนึงว่าเอามาทำอะไรเท่านั้นเองอย่างนี้เป็น ฝรั่ง ซึ่งภรรยาคนไทย มอบให้โรงพยาบาลแล้วก็ให้มาไว้วัดได้
อืม
แต่ก็ต้องอย่างนี้จะเป็นสภาพที่ยังค่อนข้างจะสมบูรณ์
ครับ
แล้วเขาจะกลับไปศึกษาต่ออีกครั้งหนึ่งให้ศึกษาแพทย์ศึกษาต่อ อันนี้ก็เป็นศพที่มาใหม่เหมือนกันสองศพข้างหน้าที่เป็นศพที่ค่อนข้างพิเศษกว่าที่อื่นคือเราจะผ่าให้เห็นอวัยวะภายใน ซึ่งปกติเราไม่สามารถเห็น ด้วยตาเราเองได้ว่าอะไรร่างกายอยู่ไหนถึงเห็นแต่รูป
ใช่
เป็นปอดเป็นหัวใจ เป็นตับเป็นกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กแล้วก็ในสมองเปิดให้ดูว่าสมองเนี่ยคนเราเนี่ยมีหนังหุ้มสมองแค่ไหนและมีกะโหลกยังไงข้างในกะโหลกเป็นยังไง
อาจารย์ใหญ่นะครับ ถูกเปิดให้เห็นอวัยวะครับเป็นเรื่องธรรมะยังไงบ้างครับอย่างเงี้ย
ก็ ทำการกรรมฐานอย่างหนึ่งที่เราพิจารณาขนเล็บฟันหนัง ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กปอดตับเวลาพิจารณาอสุภะเราก็ดูตาม ลึกกับเหมือนกับของเราเองอะตรงนี้ตรงคืออะไรตรงนี้คืออะไร
ทุกๆ 2 สัปดาห์ พระผู้ดูแลจะเปิดโลงเช็ดทำความสะอาดร่างอาจารย์ใหญ่ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อรามากัดกินเนื้อหนังจนเสียหาย และการทำความสะอาดทุกครั้งก็ต้องใช้น้ำยาสูตรเฉพาะที่ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น
เนี่ยครับก็มีลาขาวๆขึ้นบ้างเนี่ยครับเราก็ต้องเปิดเช็ดบ้างก็บางที2 อาทิตย์3 อาทิตย์
แล้วขั้นตอนการทำความสะอาด
ก็เปิดตู้เอาน้ำยาชโลม
ตู้ไม่ได้ถูกซีลไว้เหรอครับ
ก็เปิดได้ฮะ
อ่า
จะเปิดให้ดูเข้านิดหนึ่งก็ได้เนี่ยแล้วก็ยกขึ้นแค่นี้แล้วก็เปิดได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็จะมีกลิ่น เนี่ยก็เลยมาดูต่อไปกันเนี่ยนะ
อืมครับแป๊บขออนุญาตนะครับสักครู่นะครับ อันนี้ที่ผมได้กลิ่นนี่คือ
กลิ่นน้ำยาที่ดองครับ
อ๋อ
เป็นฟอร์มาลีนผสมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะแป๊บหนึ่งก็จะหาย
กลิ่นน้ำยาแรงเหมือนกันนะครับ
ก็ถึงต้องปิดกระจกไว้
ขอโทษนะครับที่เมื่อกี้เสียมารยาทเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้กลิ่นของศพนะแต่ว่าน้ำยามันแรงมาก
น้ำยามันแรงเพราะว่าส่วนใหญ่
นี่
ถ้าคนไม่เคยได้กลิ่นก็จะไม่ชินครูบางั้นเนี่ยครูบาคงต้องเปิดทำความสะอาด สักตู้นู้นกับตู้นี้
ครับ
นะช่วยครูบาได้ไหม กล้าไหมกล้าลองไหมช่วยทำความสะอาดครูใหญ่เนี่ยเคยไหมครับเราจะเปิดตู้ออกมาแล้วทำเอาน้ำยาเช็ดร่างกายท่าน
ถ้าอย่างผมไม่ใช่พระนี่ก็ทำได้
ทำได้ทำได้
ก็คือ สัมผัสเช็ดตัวเหมือนเช็ด
มันก็เราเช็ดตัวธรรมดาเนี่ยแหละใช้น้ำยาเช็ดเอาก็เป็นบุญแบบหนึ่งถือว่า ดูแลการดูแลรักษา
ถ้าเป็นบุญก็ สู้ครับ กลิ่นฟอร์มาลีน อันนี้ผมเคยได้กลิ่นแล้วแต่ว่าอันนู้นคือ บอกไม่ถูกมันเป็นกลิ่น
กลิ่นอับ
อับกลิ่น เหมือนของหมักดอง
อืม
แล้วก็มีแก๊สหน่อยๆ
อืม
เพราะเราปิดอยู่ใน
เลยเวลา
ตู้ครับมันจะอับอยู่ในนั้น
ใช่ใช่
พร้อมไหมครับ
อะไรที่ได้บุญก็สู้ตายครับ 1 2 3
1 2 3ยกเรามาวางไว้ข้างวางเอียงไว้ข้างนู้นก่อนก็ได้ครับ น้ำยาก็จะเป็นน้ำยาจากคณะแพทย์นะครับท่านเขาเตรียมไว้ให้แล้ว เอาผ้าชุบ
ครับ
น้ำยาแล้วก็เช็ดแบบเช็ดตัวให้คนนะครับเนี่ยเราก็เช็ดออกนะครับเอาผ้าชุบน้ำยา ให้ชุ่ม
ครับ
บิด แล้วก็เช็ดเนี่ย เช็ดออกเดี๋ยวครูบาจะให้ทำด้านล่างแล้วกันนะเดี๋ยวครูบาจะทำด้านบนให้
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับครูใหญ่ขอความสะอาดทำความสะอาดนะครับ
ให้มันหมาดหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ เช็ดเลยใช่ไหมครับ
เช็ดเลยครับเช็ดตรงที่มีคราบขาวๆครับผม
สัมผัสแรกที่ผมรู้สึกก็คือ ร่างของอาจารย์ใหญ่แข็งนะครับ
แข็งครับผม
ผมจับได้ใช่ไหมครับ
จับได้ครับจับได้ครับ
เคยมีคนเคยพูด